ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้วันเดือนมกรา วันนี้เราทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาโรงเรียนบ้านเจโรก ตำบลด่านอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์วันนี้เราก็ได้ติดตามคณะท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทัน เดินทางมาที่โรงเรียนบ้านเจโรกเพื่อที่จะ มาทำกิจกรรม สุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม วันนี้เราก็จะติดตามท่านผู้ว่า ไปที่พอสวเพื่อที่จะไปเปิดงานพอสวอยู่ที่ด้านโดมหลังโรงเรียนนะ โดมตรงด้านข้างโรงเรียนนะด้านข้างโรงเรียนโทษ แล้วเราก็จะไปพบท่านผู้ว่า ที่พอสวเพื่อที่จะไปร่วมงานที่ท่านมาเปิดงานพอสวพอเสร็จจาก โดมพอสวท่านก็จะเข้าไปที่โดมสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มเพื่อที่จะทำกิจกรรมมอบโฉนดที่ดินและก็มอบสิ่งของมอบถุงยังชีพของกาชาดอยู่ที่โดมใหญ่หน้าโรงเรียนบ้านเจรกเดี๋ยวเราตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเข้าไปด้านในโรงเรียนบ้านเจรกเพื่อที่จะเข้าร่วม กิจกรรมกับท่านผู้ว่าพิจิตรบุญธรรมด้วยกันเชิญเลยครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีตอนนี้เรากำลังมารอคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันท่านจะมาเปิดงานพอสวเดี๋ยวเรารอต้อนรับคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันท่านพิจิตรบุญทันครับเชิญเลยครับพี่น้อง
ตอนนี้ท่านผู้ว่า
สปกสี่ศูนย์หนึ่งนะครับให้ไปยังหน่วยงานของสปกนะครับที่เป็นนะครับ ของสปกนะครับเพื่อ ลงทะเบียนนะครับเพื่อลงทะเบียนวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านก็จะมอบใบสปกสี่ศูนย์หนึ่ง
วันนี้มาสองทีมเลย มัน วันนี้ไปโรงเรียนเยอะหมด
เรียกกับไลฟ์ครับ ครับ
ครับวันนี้ท่านพิจิตรบุญทันนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีเดินทางมาถึงหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวแล้วขอเรียนเชิญท่านประจำที่รับรองเรียนเชิญครับ
ที่นั่งกับจะได้ นั่งกับ
สวัสดีค่ะ
นะครับก็ ขออนุญาตเชิญท่านนะครับ ที่รับรอง
ลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราพระบรมราชชนนีจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านจโรก ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ลำดับต่อไปกระผมขอกราบเรียนเชิญนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ได้ทำพิธีเปิดกรวยดอกไม้ถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอกราบเรียนเชิญครับ
แล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านไปลงทะเบียนอยู่ที่ บูธนะครับอยู่ที่เต็นท์ของสปกนะครับสปกสำนักงานสปกสุรินทร์ของเรานะครับ ครับเพื่อ แสดงตัวตนเนาะนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมเจ้าหน้าที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับที่ที่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ
ลำดับต่อไปกระผมขอกราบเรียนเชิญนายแพทย์สินชัยตันติรัตนานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดสุรินทร์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านจโรก ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ขอกราบเรียนเชิญครับ
ราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันที่เคารพ กับผมนายสินชัยตันติรัตนานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ในนามหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสว รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่าน มาเป็นประธานเปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวจังหวัดสุรินทร์ ณ โรงเรียนบ้านจโรก หมู่ที่สอง ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ สืบเนื่องด้วยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงจัดตั้งมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว เพื่อจัดหาและส่งเสริมให้แพทย์และเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือให้การส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การรักษาพยาบาลและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยให้แก่ราษฎร ในท้องถิ่นทุรกันดารและอยู่ห่างไกลการคมนาคม ซึ่งไม่สามารถมารับบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้โดยสะดวก จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดพสวลำดับที่ ยี่สิบเก้า นับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสาม จวบจนปัจจุบัน นับเป็นเวลา ห้าสิบสี่ ปี ปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกิตติมศักดิ์ สำหรับการออกหน่วยแพทย์พสวในครั้งนี้ ถือเป็นการสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งมีวัตถุประสงค์ มุ่งหวังให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการช่วยเหลือ ด้านส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสุขภาพอนามัย รวมถึงการรับผู้ป่วยที่ยากไร้ไว้เป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ อันจะส่งผลองค์รวมให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มีสุขภาพอนามัยที่ดี ตลอดจนเป็นการเยี่ยมเยียนประชาชนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดหน่วยแพทย์พสวในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล บุคลากรสาธารณสุข และสมาชิกพสวจากหน่วยงานต่างๆ อันได้แก่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ โรงพยาบาลสุรินทร์ ที่ทำการปกครองอำเภอกาบเชิง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกาบเชิง โรงพยาบาลกาบเชิง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่าน รวมถึงสมาชิกพสวทุกคน ที่ได้ร่วมให้การออกบริการ การออกให้บริการในครั้งนี้ประกอบด้วย การให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป การให้บริการทางทันตกรรม การให้บริการการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ตลอดจนการบริการ กายภาพบำบัด และการให้ความรู้ด้านการคัดกรอง มะเร็งเต้านม และรณรงค์ ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกในนักเรียน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวต่อไปครับ
การจังหวัดท่านประภาสศรีจันเวียง ท่านปลัดจังหวัดท่านกิติสัตย์ซื่อ หัวหน้าส่วนราชการ ทุกส่วน แม่บ้านมหาดไทย สมาชิกเหล่ากาชาด ท่านนายอำเภอกาบเชิง ท่าน นายก อบต.ด่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีเกียรติ สมาชิกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวทุกท่าน วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธานในการเปิดการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านจโรกหมู่ที่สอง ตำบลด่าน ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด พวกเราก็คงจะได้รับทราบความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์พอสวในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ บ้านเมืองจะเปลี่ยนไป เราเองนะครับก็คงจะได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ ของหน่วยแพทย์พอสว ว่ามีความ จำเป็นอย่างยิ่งและสำคัญ ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่ง ท่านเองนะครับ ได้นำหน่วยแพทย์เพื่อที่จะมาออกบริการ ให้กับพี่น้องประชาชนถึงพื้นที่ ซึ่ง ความจำเป็นนะครับ พวกเราก็คงจะ รับทราบว่า เดิมนั้นประชากรในพื้นที่ของเรา ก็จะเป็นพื้นที่ที่ห่างไกล มีความไม่สะดวกในการคมนาคม ถึงแม้ว่าพื้นที่จะเปลี่ยนไปเป็นการจราจรนะครับ ที่สะดวกขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยวิวัฒนาการของโลกก็ดี ด้วยจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นก็ดี ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องมาบริการในพื้นที่ เพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งความแออัดของโรงพยาบาลพวกเราคงจะเห็นนะครับ ไปแต่ละครั้งตอนนี้บางทีก็รอนานถูกไหม โดยเฉพาะอำเภอกาบเชิง ไม่ใช่เฉพาะบริการพี่น้องประชาชนชาวไทยแค่นั้นเองนะครับ พี่น้องประชาชนชาวเขมรที่อยู่ใกล้เนี่ยเขาก็มาใช้บริการ ซึ่งก็ถือว่านะครับ เราออกหน่วยครั้งนี้ก็เป็นบริการเพิ่มเติมขึ้นมาจากปกติ ซึ่งในการบริการครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ลดค่าใช้จ่ายลง จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้ เห็นนะครับในสิ่งที่พวกเราเอง ทำกับพี่น้องประชาชนก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีในการทำงานร่วมกัน มันก็จะเป็นพื้นฐานในการร่วมมือกันนะครับ กับทางราชการ ซึ่งมีความจำเป็นที่พวกเราฝ่ายราชการก็ดีนะครับ ก็จะต้องทำงานมวลชนไปในตัว ซึ่งก็ถือว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่ง มวลชนนะ นะครับ ความร่วมมือในการทำงานมันก็ยากนะ ความเชื่อถือศรัทธานะครับ ของหน่วยราชการก็จะเสื่อมลง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็มีความจำเป็นที่พวกเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน และในขณะเดียวกัน เรายังได้เป็นการสืบสานปณิธานพระองค์ท่านนะครับ ที่ทางท่านนายแพทย์ได้พูดถึงนะ แล้วก็จะทำให้นะครับสถาบันหลักของประเทศนะครับ ชาติศาสนามหากษัตริย์ ยังคู่อยู่กับ ประเทศไทยนะ แล้วก็เป็นสถาบันสำคัญอีกสถาบันหนึ่งที่พวกเราขาดไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะพวกเราเองได้รับพระกรุณามหา มหากรุณาธิคุณในโครงการต่างๆนะครับ ในพื้นที่ของเราโดยเฉพาะกาบเชิงเห็นไหมครับ เรื่องศูนย์ฝึกอาชีพก็ดี เรื่องหม่อนไหมก็ดีนะ เรื่อง หมู่บ้านตชดนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำบลด่านของเรานะครับ ตำบลตะเคียนของเรานะครับที่อยู่ใกล้นะครับ ก็เพิ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพนะครับสองล้านกว่าบาทเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยแล้งบ้างนะครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของสถาบัน ที่มีต่อปวงชนชาวไทย และจะทำให้ความดำรงเป็นชาติก็ดีความมั่นคงก็ดีนะครับ ได้เกิดขึ้นอย่าง ยาวนานด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางเจ้าภาพนะครับ เจ้ามือนะครับ ทุกส่วนเลย ทางท้องถิ่นท้องที่ทางพอสวท่านนายแพทย์สาธารณสุขนะครับทำให้จัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เกิดการบูรณาการของทุกภาคส่วน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านจันโร หมู่ที่สองตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ณบัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านประธานในพิธีได้พักณที่นั่งรับรองด้านล่างกราบเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ แล้วก็ นาย
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการบันทึกภาพนะครับร่วมกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยผมจะนำเรียงแต่ละชุด ทั้งหมดแปดชุดนะครับ
พอในบ้านก็บ่นเขาสั่งให้เราบนนู่นบนนี่
ราษฎรที่รับสปกสี่สี่ศูนย์หนึ่งนะครับนะฮะที่ผมอ่านนั้น ใครรู้จักนะฮะท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน
ลำดับต่อไปนะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทันนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ด้านหน้าเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพนะครับ ท่านที่สองนะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประภาสศรีจันเวียงนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านที่สามนะครับกราบเรียนเชิญท่านนายแพทย์สินชัยตันติรัตนานนท์นะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านที่ห้านะครับกราบเรียนเชิญนางนุจรินทร์บุญทันนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านที่หกครับท่านสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์นะครับท่านนายอำเภอกาบเชิงนะครับลำดับที่เจ็ดนะครับ นายแพทย์วิทยานนท์เหล่าอุดมนะครับท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิงนะครับแล้วก็ลำดับที่แปดนะครับท่าน รุ่งหว่างแสงนะครับท่านรักษาการหน้าเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพพร้อมเพรียงกันนะครับ
ที่มาแล้วนะครับอยากให้
เรียนเชิญครับ
พี่น้องเราที่อยู่ด้านในได้ทานน้ำเนาะไม่ขอนะจากข้างนอกนะครับจากข้างนอกนะครับมามาบริการให้พี่น้องเราที่นั่งอยู่ได้เลยนะครับ นะฮะอาจจะไม่สะดวกเนื่องจากพี่น้องเราจำนวนเยอะขอความกรุณาท่านกำนันท่านประธานอบตจาก
โอ้ ย้อนแสง
ชุดแรกนะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญคณะหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดนะครับด้านหน้าเวทีร่วมถ่ายภาพนะครับเป็นชุดที่หนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ
ย้อนแสงมากเลย ย้อนแสงมากเลย ย้อนแสงครับ
เอากล้องที่ไม่ย้อนแสง ค่อย
<laughs>
ค่อยกระจายภาพมาท่านสจมา ค่อยกระจายภาพออกครับมีกล้องไม่ย้อนแสงอยู่ครับ
เออมุมมุมนี้ได้อยู่ ต้อง ต้องหามุม
มันหนีไม่ได้แล้วมันต้องอยู่ตรงนี้แล้วครับ หัวหน้าส่วนมาก่อนครับท่านจะได้ไปรอที่ สถานที่ ในการเปิดจะมาเคลื่อนที่
ลำดับที่สองนะครับ กับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับหัวหน้าส่วนระดับอำเภอผู้นำชุมชนนะครับ ขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนระดับ จังหวัดนะครับ ชุดที่สองนะครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนระดับอำเภอ ขอบคุณครูโรงเรียนบ้านจโรกนะครับ ลำดับสุดท้ายจะเป็นทีมตชดนะ ราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูง ท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนท่านประธานในพิธี และผู้มีเกียรติทุกท่านได้เยี่ยมชมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับ
ครับนายครับ
นี่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านวิจิตรบุญทันครับท่านจะมาเยี่ยม ชมหน่วยแพทย์พอสวครับ
อากาศเย็นพอดีเลย คนหนาวเริ่มหนาวเลย
มีคนไข่ไรครับคุณนายครับ
อายุ
มาข้างใน
โอ้ ทำไม่ได้ปิดแมสไม่อยากเข้าไปใกล้ วันนี้แพร่เชื้อโรค
อ๋อครับ
นะขอบคุณมากเลย
อ่าวันนี้ท่านผู้ว่ามาดูแลใกล้ชิดเลย
ดีจ้าสวัสดีทุกคนครับ ทำฟันตรวจฟัน
ครับอันนี้หมอฟันครับ
ครับขอบคุณครับ
ฝังเข็มก็มาครับคุณนายครับ
ครับผม
ฝังเข็มกายภาพหายเลย
โอ้
เลย
โอ้ไปนวดโอ้มีแต่คนปวดเมื่อยเว้ย
ปวดเมื่อย
อ่าเลย วันนี้ตรงไหน เป็นทดลองมานั่ง เราปล่อยให้
โอ้
จังหวัดไปมอบบ้านเลย
ได้ครับเอาทีเดียวให้จบเลยครับครับครับ
ใช้
อ่า หลายอย่างครับ ครับ มีตรวจอ่าขอนแก่นนี้ อ่าว่ามาให้กำลังใจ อันนี้ฝังมะเร็งเต้านมกับกับอะไร ปากมดลูกอ๋อครับ
ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อ่าเพราะว่ามาจ่ายยาอันนี้หมอยาครับ อันนี้อันนี้ตรวจครับ อ่าท่านผู้ว่ามา
ไม่ใช่นนท์ค่ะ
ไหนหมอหมอตุ๊กมา
มารอไม่รอมารอตรวจหมอ
ที่ทำตรวจจริง
มารอตรวจหมอ
บอกว่าตรวจจริงอ่ะไปหา
เอาขอบคุณท่านรอง รองผอเนาะ
กำลังคั่วตำแหน่งผอ
กำลังควบอยู่
คั่ว
มาเยี่ยมนี่แหละครับผมครับ
ฝ่ายคัดกรองครับขอบคุณ
หลัง เบื้องต้นครับ
ไอ้คุณคุ้นหน้ากันอยู่นะเนี่ย
บอกตุ๊กตา
คุณคุ้นหน้าเมื่อคืนนี้เปล่า
บอกตุ๊กตา
โอเค ครับครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
นี่รอตรวจครับ